คือตอนนี้เราจะแบ่งทีมออกเป็นสองทีมแล้วเรา
อ่า
อ่า
จะซื้อเสื้อผ้าให้เพื่อน
ผมไม่เกี่ยว
เนี่ย โอ้โหใช่เลยตอนนี้เราส่งยูวิ่งไปแล้วนะครับข้างหลังผม
มึงคิดว่าพวกมึงเฟี้ยวแล้วใช่ไหม กูโดนแล้ว
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับวันนี้มาพบกับช่อง Starwin Narkthongpet นะครับผม
คือจาก feedback คลิปที่แล้วทำแต่งตัว
อ่า
แต่งตัว
คลิปไปซื้อเสื้อผ้าชั่งกิโล
อ่าใช่
เป็นอะไรกันวะเนี่ย
โอเค คือเราจะเป็นเกมนะครับ คือตอนนี้เราจะแบ่งทีมออกเป็นสองทีม
อ่า
แล้วเราจะซื้อเสื้อผ้าให้เพื่อน
อ่า
ทีม A ทีม B
ซึ่งถ้าซึ่งถ้าใครแกล้งใครไว้ก็วันนี้แหละ
จะเอาคืนเอาคืนแน่
เอาคืน ซื้อเสื้อผ้าเด็กให้ใส่กลายเป็นครบ
<laughs>
ครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่ JJ Green สอง
อ่า
อยู่ข้างมหาลัย
ธุรกิจบัณฑิตไอเต้มาบ่อย
ธุรกิจบัณฑิตดูป้ายดูป้าย
ไม่ไม่ผมเคยมา
คือผมการันตีนะฮะว่ามอนี้นี่เต้นี่ช่ำชองทุกซ้ำซอย
เอาอีกแล้ว
ไม่ไม่ไม่
อ๋อไม่ใช่อ๋อไม่ใช่มอนี้ไม่ใช่มอนี้
คือเรา เราจะแบ่งทีมเพื่อนๆกันนะครับ แล้วก็พอเสร็จแล้วเราก็จะมาเปลี่ยนชุดกันที่
อ่า
ห้องน้ำ
ห้องน้ำนี่ COTTO Health and Clean
ครับก็อย่างแรกเริ่มเลย
คัด เยี่ยมเยี่ยม
จับ
มา
ตอนอันอันนี้อันนี้คือฉลากนะครับ คือจะมี A กับ B คือแบ่งเป็นทีม
อ่า
ผมก่อนเลย
มา
อ่ะกูเอาใบสุดท้ายเลยเรื่องมา
อ่ะอันนี้ของผม
นี่ของผม
อ้าวทำไมฉลากเกิน
ไม่เกินนะโมพุทธยะ
กลับด้าน
ชัดเจน
ไม่เราก็ต้องรู้อยู่
อ่า
B นะครับ
แล้วเนี่ย
อ่ะกู B อ่ะ
จะดูอะไร
เชียร์ทำไม
เอ
ผม
ยาก
เอา
เออ้าวสาม
ว่าสามสาม
อ้าว
อ่า
ชัดเจน
แบงค์
ชัดเจนเลย
เรียบร้อย
ชัดเจนเลย
ดวง
ยังต้องเปิดอยู่ไหม
ดวงแม่ง
กูแบบพี่ Starwin Narkthongpet
ไอ้บูม
เดี๋ยวเดี๋ยว
ทำไมดวงกู
ไป
เชื่อว่าจะมีคนเชื่อมโยง
อยู่แต่
B บูม
เออ เออมี
ครับ โดยการที่ว่าเราจะใช้ถุงดำเป็นการใส่เสื้อผ้า ไม่งั้นเดี๋ยว
อ่ะ
คือ
อย่ารู้
คือจะเป็นอย่างนี้สองทีมจะซื้อมาเสื้อผ้ามา
เดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้
ทีมละสามชุด
อ่า
แล้วจะมาให้เลือกกันหน้าห้องน้ำ
อ่า
อืม
อ๋อคือคืออีกฝั่งเขาจะไม่รู้เลยใช่ไหมว่า
แล้วอันนี้ยังต้องใช้ไหม
ใช่อีกฝั่งก็จะไม่รู้ใช่
ใครซื้ออะไรมา
ใช่
อ๋อ
คือไม่รู้ด้วยว่าซื้อให้ใครอ่ะ
ดูกูดิ มึงดูกูนี่
เก็บขยะก่อน
ใส่คนได้เลย ครับ เอาเลยปะก็เดี๋ยวหนึ่งชั่วโมงเราจะมา เจอกันที่ตรงนี้นะครับ
อ่า
ใช่
โดยที่ว่าเราจะมีสองกล้องนี่มีกล้องหนึ่ง
อ่า
ตามแต่ละถ่ายตามแต่ละถ่าย
ตาม
ตามตามถ่ายแต่ละ
ตามแต่ละทีม
เออตามแต่ละ
ทีม
อ่า
ทีม
โอเคตามเริ่มกันหนึ่งชั่วโมงเดี๋ยวมาเจอกันตรงนี้
โอเค
แล้วแต่นะว่าสามถุงคุณจะซื้อแยกหมดเลยก็ได้หรือว่าคุณจะซื้อดีสองถุงแยกถุงหนึ่ง
อ่า ได้
เอาจริงๆเราพูดตรงๆเก็บไว้ให้เพื่อนใช้ซื้อดีๆให้เพื่อนดีกว่า
เอาเนี่ยอย่าเพิ่งบอกอย่าเพิ่งบอกอย่าเพิ่งบอกอย่า
อ๋อแน่ ก็แน่ล่ะ
รักกูอย่าแกล้งกู
เพิ่งบอกเขา
รักกันรักกัน
ไอ้บูมโดนแน่เลยว่ะ
รักกูอย่าแกล้งกูนะ
ไปไปไปแยกเลย
ไปโอเคครับ
ไป
ไป
มา
ไป
เฮ้ยไปกลับเฮ้ย
ครับคือเขาเดินไปฝั่งนู้นใช่ปะเราจะไม่ไปเดี๋ยวมันซ้ำ
แล้วเราอ่ะ
ทำเล็บรอปะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ซื้อบิ๊กอายให้มันใส่ปะ
โอ้ยเหี้ยใส่ยากนะ
ไอ้แบงค์ใส่ได้
ใส่
ไอ้แบงค์ใส่ได้
ใส่ยังยาก
อะไรนะเรื่องอะไรนะ
ดาบพิฆาตอสูร
นี่ไงยายบะดาบพิฆาตอสูร แล้วแต่ว่าไม่ซื้ออันใหญ่นะซื้ออันเล็ก
แล้วดูไซส์ด้วย
ไม่ซื้อตัวเดียวแล้วก็เอากางเกงในอีกตัวนึง
โอเคครับผมคือตอนนี้ดูเพื่อนดูเพื่อนมันไปดูชุดอะไรก็ไม่รู้ดูดิดูไอ้สามอยากใส่เอง
อ๋อไอ้สาม
อยากใส่เองอันเนี้ย
คือจริงๆการแต่งตัวอย่างที่เขาบอกกันไม่มี
ไม่ผิดไม่มีถูก
ใช่
คำพูดนี้ใช้ได้กับทุกอย่าง
ทุกอย่างทั้งอาหารอะไรเครดิตให้กูด้วยแบงค์ปี
ได้นะไอ้โบใส่ได้นะ
ได้ไม่มีผิดไม่มีถูกมันเป็นสไตล์คือผมบอกเลยว่าผมชอบมากเลยคนหนึ่งพี่เขื่อนโอ้โหแต่งตัวโคตรเท่เจมอีกเจมรู้จักปะ
ซีคอนเนอร์
ไม่ใช่เจมอะไรนะเจมมี่เจมอะ
ที่
แต่งตัวเฟี้ยวๆเดี๋ยววันนี้เราจะจัดให้ไอ้บูมไอ้ทรงเป็นลุคนั้นเลย
ไม่เราก็ไม่รู้อยู่ดีว่าเราจะให้ใครแต่คือเราจะแรนดอมด้วย
เลือกอยู่ดี
เอาง่ายๆบรรเลงเลย
อ่า
ผู้หญิงแม่งสามชุดเลย
อ่า
เอาฮา
เฮ้ยไม่เอา
เอา
เป็นคนดีสักอันเถอะจริง
งั้นกูเป็นคนดีเอง
ไม่กูเอง เดี๋ยวกูเป็นเอง
ไม่แต่มึงต้องสักถุงกับกูนะ
อ่ะได้ได้
คนมันจะเชื่อว่ามึงเป็นคนดี
อ่ะได้ได้
แล้วมันก็จะแบบไอ้เต้มันไม่แกล้งเพื่อนแล้วมันเอาของมึงนั่นแหละเรียบร้อย
ได้ได้โอเค
เดี๋ยวเราไปดูดู
ไปเดินดูต่อ
ลองลองลอง
คือฝั่งนู้นนะครับมีมีเต้มีแบงค์มีสามไซส์ก็อาจจะแบบ oversize ได้
แต่มันตัวเท่ากันอยู่เลยนะแล้วแล้วเราดันมีบูมด้วยไงดูไซส์บูมดิ
ไม่แต่ประเด็นคือบูมอะโดนแน่ๆเชื่อกูดิบูมโดนแน่ๆเนี่ยคือเพื่อนเราเพื่อนเราไม่ค่อยแต่งตัวแบบว่าเป็นแฟชั่นเท่าไหร่เราจับแบบว่าแต่งแบบชุดบาสอะ
เออก็ได้นะ
แต่ว่ากางเกงขายาว
อ๋อครึ่งบนครึ่งครึ่งบน
ครึ่งบนเป็นกีฬาครึ่งล่างเป็นแฟชั่น
เฮ้ยมันก็น่ารักว่ะอันนี้จะสไตล์พี่เขื่อน
ว่าว่าทีมมันใส่ได้ปะวะว่าทีมกูอยากได้
ไม่เกี่ยว
คนนึง
อ่ะทีมอาจุม่า
อาจุม่าไง
เออเออเออ
อุ้ยอุ้ย
ชุดเท่าไหร่อะครับ
อันนี้สองร้อยห้าสิบค่ะ
มีใหญ่สุดไหมพี่
มันใส่ได้อยู่แล้วนี่ก็ใหญ่นะ
ว่ามันใส่ได้อยู่
เพื่อนเพื่อนผมครับ
อันเนี้ยอกได้ถึงสี่สิบ สี่สิบกว่า
โอ้ยโอเคพี่มีสี่หวาง
เฮ้ยได้คนนี้ได้
อันนี้มันก็จะใหญ่สุดแล้วนะ
ดูดูชุด
แล้วก็มองไม่ได้มอง
ไม่ไม่มี
ห้าสิบวันเนี่ย
อะไรอันนี้บานดีชอบ
อันนี้เอานี้
เอาเต้จ่ายตังค์
อันนี้เลยอันนี้เลย
อ๋อเปล่าครับไม่ได้แกล้งครับเพื่อนผมอยากอยากเปลี่ยนแนว
อยากเปลี่ยนเท่าไหร่นะครับ
สองร้อยห้าสิบ
ลดได้ไหมจ๊ะ
กดบินพี่เลยนะเนี่ย
โอเคได้เปิดเบน
ได้แล้วทุกคนนี่เราได้แล้วครับ
อันนี้ของมึงนะ
ใช่แล้วก็เดี๋ยวผมไปซื้อถุงเท้าประหยัดแล้วก็เดี๋ยวมีสร้อยด้วยผมเจอแล้วเจอ
นี้
แล้วก็หมวกเออสร้อยเฮ้ยเราเจอสร้อยอีกอันนึงอยู่ฝั่งนู้น
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับมามามา
ไปต่อต่อเหลืออีกสองพันเจ็ดร้อยยี่สิบ
มา
ถ้าว่าสี่ร้อยห้าสิบก็ถ้า
ไม่แต่ตัวนี้ตัวนี้ไม่อ่ะไม่สี่
มีเล็กกว่านี้ไหมมีเล็กกว่านี้ไหมผมอยากให้ทีมฝั่งนู้นใส่ crop
นี่ปะ
ต้องสวย
นี่ปะอยู่ยังใหญ่อยู่
ไอ้บูมเทียบดิคือถ้าบูมใส่แล้วยังเล็กก็คือเล็กมากคือบูมใส่แล้วเอวลอย
เอวลอยนะน่าเอาไปให้ไอ้สาม
เอาวะล่ะ
ไอ้สามเอวลอย
เอาวะล่ะ
น่าสนใจนะ
คือแบบอ่านเนี่ยอ่านเทียบให้ดู
มึงอ้วนนี่ไง
คือแบบใส่ปุ๊บอาจจะดังแกรกแกรก
เราได้แล้วฮะเสื้อตัวแรก
นี่หนึ่ง
ต้องแก้หมดเลยใช่ปะ
ไม่คือแกะคือแต่งให้มันแบบไม่แมทช์กันเลย
เอาให้แย่หมดเลย
คิดคิดว่า
เอาเสื้อบาร์บี้
ไม่เพราะว่าไอ้แบงค์มันจะต้องซื้อดีๆเพราะว่ามันกะเอาไปใช้งานต่อ
อ๋อไอ้ใช่รู้เรื่องไหมเนี่ย
แล้วเรารู้ว่ามัน
ทันใช่ไหม
ทันอยู่ใช่ไหมทันอยู่นะ
ใช่
ไปครับเราเราจะไปหาเสื้อตัวที่สองกันครับ
โอเค
ไปแล้วไปแล้ว
คือจริงๆอะผมอยากให้เพื่อนได้สิ่งจริงๆอะผมกะเอาทั้งชุดเลยนะเสื้อกางเกงเนี่ยชุดนี้เลย
คือเฟี้ยวอ่ะ
เอ้ยจริงๆมันดูดี
นี่เลยพร้อมพร้อมโอ้โหอย่างเฟี้ยว
เนี่ยเนี่ย
มึงก็บอกเลย
พี่ครับ
พี่ครับ
เส้น
เนี่ยครับหมด
กางเกงสามร้อยห้าสิบเสื้อสามร้อย
อันนี้อะไร
มึงเอามาทำไมเนี่ยใส่ได้เนาะ
เอาชุดนี้ครับ
เอาชุดนี้เลยพี่
free size นะ
ครับ
ใครใส่
อ่า
ไม่เป็นไรเดี๋ยว
ตัวประมาณผม
ไม่
ได้ไหมได้ไหม
ไม่ใช่ประมาณมึงเลย
เล็กเล็กกว่าผมหน่อยนึงได้อยู่แล้ว
มันเป็น free size เอาแล้วแกะดูดู
เอาเลยพี่
นี่ครับคือชุดของผมเท่าไหร่นะพี่
ชุดหล่อเท่มากเลยนะใส่ให้ป้า
หกร้อยลดได้อีกไหม
ลดแล้วนี่ไง
อ๋อนี่ครับ
ใส่ถุงไหม
ไม่เป็นไรพี่มีถุงครับ
อันนี้เราแกะออกได้นะถ้าเราไม่ใส่
อ๋อครับ
ได้พี่
เฟี้ยวอย่างเงี้ยพี่โอเคเนี่ยคือชุดของผมถุงดำถุงดำ
ไปเดี๋ยวนะอันนี้เป็นสีนี้ก็ต้องตัวท่อมันไม่เข้าย
าวสุดจะเป็นที่อยู่ในถุงค่ะพี่
อ๋ออยู่ในถุง
อยากได้ถุงเท้านักบอลนะพี่
เฮ้ยว่าสีขาวเข้าปะ
ได้อยู่เลย
ว่าขาวเข้า
ก็มึงว่าขามันยาวขามันยาวถึงวะ
ไม่เป็นไร
เท่าไหร่
หกสิบบาท
เต้ไป
ครับผมนี่ครับ
นี่สรุปผมได้แล้วชุดหนึ่งครับนี่พร้อมแล้ว
บูมเลือกดิ
ให้บูมเลือก
แล้วเสื้อต้องสีอะไรไอ้นี่คือใครอ่ะใครใส่อ่ะ
ให้บูมเลือกไงถุง
เอาเลือกมาก่อน
เออ
หรอไอ้นี่ก็เซ็กซี่อยู่นะ
เอาแล้วแต่แล้วแต่แม่เสือป่ะ
ไม่อันนี้บูมมองไว้ให้ใครใส่
บูมมองให้ใครใส่กันพูดไปเลยเราจะหวดใครคือโดนแกล้งบ่อยเนี่ยใครแกล้งเราบ่อย
โอ้ไม่มีเลยอ่ะ
เอาความจริง
เฮ้ยแบงก์ก็ได้
นั่นไง
นั่นไงมาแล้วมาแล้ว
แบงก์ก็ได้แล้วเราจะใส่ถุงใคร
เราได้หนึ่งชุดแล้ว
เดี๋ยว
เพราะว่าใส่กับชุดนักบาสป่ะ
จะใส่กับชุดนัก
เออกูว่าเฮียอยู่นะ
เสื้อนักบาสไม่ใช่กางเกงบอลนะกระโปรง
อันนี้เราอันนี้ต่อปะอันนี้ต่อปะ
นุ่นนุ่นหันไปดู
เออหันไปดูอันนู้นปะ
อันนี้น่าจะบอกกับเต้ปะชอบนอน
น่ารัก
ไม่ไม่ชอบนอน ไป
เฮ้ยนี่ไง เนี่ย
โอ้โห
โอ้โหใช่เลย ใช่เลยเท่าไหร่ครับ
ตัวละร้อยค่ะ
อ๋อตัวละร้อย อยากอยากได้เป็นนักเรียนญี่ปุ่น เอาปะ
น่ารักนี่น่ารักนักเรียนญี่ปุ่น
ต้องสีชมพูละกัน
นะพี่ครับร้อยหนึ่งใช่ไหมพี่
เอาเร็วมากเลยนะ
ไป
ใช้เราชนะได้
ไม่เป็นไรครับ
เอาสีไหนครับ
ไม่ต้องใส่ถุงพี่
เจอแล้ว นี่อ่ะเต้
อืม ก็สวยดีนะ
มีกระเป๋าด้วยนะคะ
อันนี้เท่าไหร่ครับ
สี่ร้อยเก้าสิบเหมือนกันแต่ว่าสามชิ้นสามชิ้นคือกระเป๋าผ้ากางเกงแล้วก็เสื้อค่ะ
เอาเลยครับ
สี่ร้อยเก้าสิบ
โอเคครับผมคือตอนนี้เราก็จะหาเป็นแบบเป็นพ็อปเนาะเพราะว่าเสื้อเป็นแบบเสื้อหลักอะคือเรามีหมดละ คือครบครบชุดยัง
ครบแล้วครบแล้ว
คือของผมอะมีทั้ง
โอเคกูคิดออกแล้ว
เสื้อแว่นกางเกงแล้วก็มีกระเป๋าคาดของแม่มีอะไรบ้าง
ชุดทั้งชุดเลย
เออ
แว่น
อ๋อแล้วก็มีแว่นแล้วด้วย
ดูก่อนได้นะครับ
เนี่ยแดงเขียวเหลือง
ไม่ไม่เป็นไรครับ
พอแล้ว ครับผมปิดจ็อบผมครบแล้ว
โอเคครับผมคือตอนนี้เราก็
เสร็จแล้ว
จริงๆมันเสร็จตั้งนานแล้วแหละแต่ว่าเราก็เดินหาพงหาพ็อปไปเรื่อยๆอ่ะผม
เหลือ
ผมก็ไม่รู้ว่าทีมนู้นอ่ะมันจะซื้ออะไรบ้างนะ
ใช่
จริงปะแต่ตะกี้เนี้ยแอบไปเห็นมันมีชุดหนึ่งดีก็ถือว่าเจ้ากันไง
น่าจะเป็นชุดแรกชุดเดียว
ที่ดี
บูมใส่และเอวลอย
เอวลอยนะ น่าเอาไปให้ไอ้สาม
เอาวะล่ะ
ไอ้สามเอวลอย
เอาวะล่ะ
น่าสนใจนะ
เราก็เหมือนกัน
เออของของผมผมว่าชุดเนี้ยดีดีจริงนะ
ดีเหมือนกัน
อ๋อเหรอ
ดี
สไตล์จุมมา
ใช่เป็นสไตล์จุมมา
สไตล์จุมมา
แต่ ไอ้แบงค์
เร็ว
เอานี่เร็ว
อะไร อะไรเออจะซื้อก็ซื้อ
ร้านเนี้ยกางเกงขาสั้นไปบูมบูมพาไปบูมพาไปบูมพาไป
ของผู้หญิงนะ
บูม
เออเฮ้ยเอว
นำเลย
เอวสามเท่าไหร่วะ
โอ้โห
น่าจะเท่ากู
เราก็ไม่รู้ว่ามันจะสุ่มได้ถึงไหน
อ๋อเออว่ะเออว่ะ เข้าทำไมยังไม่เข้า แต่ว่าแค่ไม่แค่ไม่เข้ากับคนใส่เฉยๆเดี๋ยวกลายเดี๋ยวกลายเป็นว่าเนี่ยเดี๋ยวว่าทีมฝั่งนู้นไปดูฟุตกูแล้วแกล้งอีก
บูมมาตัดสินใจเร็ว
ใจดิแล้วคือกันรับผิดชอบ
ใครจะเป็นคนใส่เฮ้ย
ไม่มีใครรอดหรอก
ไม่ไม่มีใครรอดหรอกคือกูว่าเชื่อว่าฝั่งนู้นน่าจะเฮียมาสองชุด
เสมอหูด้วย
เสมอหูเสมอ
อะไรคือหัวพี่
มาเพื่อนมาเพื่อนมาเพื่อนมา
เฮ้ย
ดีเพื่อน
ถ่ายเฉย
เฮ้ย ชัดแล้วมันเล่นแรงอยู่
มึงก็พูดช้าไอ้นี่
กูก็หันมาเห็นกูแม่งมาแล้ว
ไม่ไปเจอตอนเราหยิบเสื้อบาส
เออทำไมทำไมไม่เจอตอนเจอตอนนี้นะคามือกูเลยกูกับยูกำลังถืออยู่เลย
เก็บไม่รู้จะเก็บยังไง
เฮ้ย มันไปยังวะ
ยังยัง
แอบมองอยู่เลย
งั้น
เราไปเดินวนกัน
งั้นเราไปเอองั้นเราไป
แอบส่องเราอยู่
มึงก็อย่ามองมันดิทำทำเป็นเนียนๆเดี๋ยวเราเดินกลับมา
ไปไปดูร้านเท่ๆดีกว่า
เออไปดูไปดูร้านข้างหน้าดีกว่าครับไป อ่านั่นไงนั่นไงเนี่ยตอนนี้ตอนนี้เราวางแผนกันอยู่นะครับว่าทำเป็นไม่ซื้อแต่ว่าเดี๋ยวกูกลับวนกลับมาซื้อ ตอนนี้ถ่ายได้ไม่นานหรอก มันพวกนี้ตัวเท่าไหร่ เท่าไหร่นะ ห้าร้อยห้าสิบ ว่าไง ก็ดูแบบว่า
เท่นะแบบดูเท่
ตัวนี้ไหม
อืม
เปิดมาแล้วตัวนี้
โอ้เท่นะ
เจอรี่น่ารัก
ใช่ปะ มี L ไหมครับ นี่เราใครว่าเราแกล้งนะฮะเราจะซื้อหล่อๆไปให้ตัวนึง แต่ว่าใส่กับกางเกงเหรอครับหลังจากที่เรา ทำเป็นฟอร์มเดินไปซื้อแว่นเพื่อให้มันเดินไปที่อื่นฮะเราจะเดินไปร้านเดิมเหมือนเดิม ตั้งอยู่กับมึงใช่ไหม
มันยังอยู่ที่ป่ะมันยังอยู่ป่ะ
ไม่น่าหรอก คือตอนนี้ค่อนข้างลำบากแล้วทีมนู้นเฝ้าอยู่นะครับแต่ว่าเดี๋ยวเราจะให้ยูเดินอ้อมไปข้างหลัง
เดี๋ยวผม
เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวไปกันหมดเลยไปกันหมดเลยเดี๋ยวเราจะเดินอ้อมไปทางข้างหลังแทนนะฮะเพื่อไม่ให้มันเห็น
ใช่
ที่ลำบากลำบนวะ
กำลังมองอยู่
เนี่ยมันเฝ้าอ่ะกูว่ามันเฝ้าเว้ยกูว่ามันเฝ้า ตอนนี้เราส่งยูวิ่งไปแล้วนะครับข้างหลังผม แล้วเราทำเป็นเลือกร้านนี้ มันมองอยู่ปะหันไปดูให้หน่อยดิ หารู้ไหมไอ้พวกนี้โดนกู ได้เหรอ เอามาเอามาใส่เอามาใส่ เอาใส่เอามาใส่
ดูนะครับทุกคน
Mission complete ฮะเดี๋ยวเราไปเดินซื้อหมวกแล้วก็เสร็จละไป
ครับ
ครับคือตอนนี้
เสร็จแล้ว
มายืนเป็นทีมดิ
เออเออทีมไหนวะ
เราหันหลังไหมแล้วเราแลกกัน
คือตอนนี้ตอนนี้ผมบอกเลยว่าใครเอาของผมได้คือหล่อ
เฮ้ยงั้นก็ต้องแลกกับผมผมดิ
หล่อปะเนี่ยของมึงหล่อปะ
จวด
ใส่ได้ทุกวัยอ่ะ
ใส่ได้ทุกวัยเหมือนกันใส่ได้ทุกคน
ทุกคน
เนี่ย
ครับขั้นตอนต่อไปคือเปลี่ยนชุดนะฮะ
ไปงั้นเราไปเลยดีกว่าป่ะ
เต้นจัง
ฝั่งนี้นะฮะคือว่าเราสามารถกดแล้วเปิดได้เลยคือคือเราเราไม่ต้องจับโดยว่าอันนี้เป็นรีโมทนะเราจะกดเปิด อย่างล้ำ
คือผมจะบอกว่าสมมติถ้าใครอ่ะมีธนบัตรไม่มีเหรียญสามารถแลกตู้นี้ได้นี่
คือจะเป็นเหรียญห้าออกมาเลย
ใช่
ครับอันนี้คือห้องน้ำของ COTTO นะฮะ ไฮเทคไปเราเปลี่ยนชุดครับ
ผมจะผมจะ
ดีไหม
ชิปหายแล้ว
โอ้
โอ้ดูดิ
แค่สี
โอเคเดี๋ยวผมขอเปลี่ยนชุด ไป นี่แล้วโอ้ย ตกใจ ที่จะมีรีโมทด้วยว่ะ อันนี้คือรีโมทอุ้ยเหมือนญี่ปุ่นเลย คือถ้าถ้าผมถ้าผมถ้าผมจำไม่ผิดคือว่าเวลาที่เรากด เฮ้ยนี่นี่คือ เดี๋ยวนะว่ามีมีพัดลมด้วยว่ะเฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ย อ๋อ <laughs> เซนเซอร์ฝารองฝารองโถนะฮะ อ๋อนี่เอาไว้เช็ด เราเราจะปิดก่อน โอ้คือไฮเทคมากคือจะให้ดูปุ่ม คือเราสามารถปรับอุณหภูมิน้ำปรับปรับองศาของอันนี้ได้ด้วยว่ะ คือปรับเราสามารถปรับองศาของอันนี้ได้ด้วยนะครับฝารองนั่ง แล้วก็มี dry temp ด้วยคือคือมีพัดลมเวลาที่ เวลาที่เราทำธุระนะฮะ แล้วก้นเปียกตอนล้างก้นคือ คือสังเกตผมนั่งเลยแล้วกัน คือสังเกตว่าจะไม่มี จะไม่มีที่ฉีดก้นนะฮะเพราะว่า ทุกอย่างเป็น touchless หมดเลยก็คือว่า เรามีแค่กดนี่แล้วก็จะมีคู่มือบอกว่า อะไรใช้อะไรนี่ตรงนี้ ซึ่งเห็นผมได้ข่าวว่าตัวนี้คือหลายหมื่นนะแต่ว่าเขาคิดเราแค่ห้าบาท ซึ่งเราจะมา อุ้ยนี่มันกดให้เองอ่ะดูดิ เป็นเซ็นเซอร์ เราจะมาดูกันว่าเรา โอ้โห
นี่นะครับทุกคน ตอนนี้ก็
แจ็คพอตอะไรเนี่ย
แต่งตัว แต่งตัวในห้องน้ำเสร็จแล้วนะครับ
ไอ้ตา
ดูนะครับ
ทำอะไรกู
ฟืบ คือของบูม ไม่โดนแกงนะครับ
ลองน้ำ
เฮ้ยมันใส่อะไรวะ
นี่มีที่เป่าลมนี่
อ๋อ
มันเป็นช่องเป่าลมเห็นนะ ผมเอามือปิดเซนเซอร์ตรงนี้นะแล้วผมก็จะกดปุ่มชำระหนัก
นี่
นี่ท่อออกมาแล้ว ท่อลงมา ยิงไหม ไอ้เหี้ยแม่งขี่โคตรไกล โอ้ยน้ำเลอะน้ำเลอะกูไอ้เต้น้ำเลอะโอ้ยไปก่อน
เฮ้ยก็ได้อยู่นี่หว่า
สามารถเลือกได้หลายอย่างมากเลย
มาเดี๋ยวผมเปลี่ยนกันเลยอันนี้คงเป็นเสื้อ มา
แล้วก็ มีปรับ
นิดนึงนี่คือแบบไข่จ้อนแล้วนะ คือผมสวยอะผมบอกเลยว่าแค่นี้ผมสวย
เดี๋ยวผมขอใส่เอง เฮ้ยของทรงของกูก็ไม่แย่ขนาดนั้นนะ
โอ้ยดีอะ
โอ้โห กูโดนแล้ว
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 เสร็จยัง
เสร็จแล้ว
โอ้โห
ไม่เชื่อใช่ไหมไปดูไปดู โอ้โห โอ้โห ดูขำกู ทำไมต้องมาโดนวะ หนักอยู่ในห้องมึงเป็นไงวะ อ๋อนี่ห้องบุมได้คนละแบบกับผมนะครับคือมันมันเป็นคนละโมเดล
นี่ของผม
อ๋อนี่คือแต่ละห้องเฮ้ยของของกูแม่งเปิดเองเว้ยนี่นี่ มันเปิดเอง ซึ่งที่นี่เขาเคลมมาว่าเป็นกระเบื้อง hygienic นะครับแปลว่า มันลดการเจริญเติบโตของแบคทีเรียนะผมก็จะเปลี่ยนถุงเท้าอย่างนี้เลย คือกูไปทำกรรมอะไรไว้วะ กูก็ไม่ได้เป็นคนเลือก
กระจกกระจกคือกระจกมันสามารถแบบแต่งหน้าเห็นเห็นไฟ
เออเออว่ะมันมีไฟด้วยว่ะ
มันปิดได้ และนี่อันนี้คือไล่ฝ้าเว้ยเดี๋ยวสมมตินะนี่เปิดเห็นปะหน้าเราก็จะชัดขึ้นแล้วถ้าสมมติว่าเป็นฝ้า
อ่ะเราลองเป่าดิเราเป่าดิ อ่ะเรากดไล่
กดไล่ฝ้า
หาย
เออเสร็จแล้ว
เนี่ยเห็นปะค่อยๆหาย
โอเคโอเคครับถ้าใครอยากจะลอง feel แบบญี่ปุ่นเหมือนห้องน้ำญี่ปุ่นให้มาที่
ญี่ปุ่น
อ่ะ
ห้องน้ำไฮเทคตั้งอยู่ที่ JJ Green นะครับ JJ Green สอง
ใช่
จะตั้งอยู่ติดโซนที่จอดรถของ JJ Green เลยคือถ้าเราจอดรถปุ๊บยังไงก็เดินผ่านสว่างขนาดนี้
ใช่
คือเอาจริงๆนะห้าบาทโคตรคุ้มมันกูมาวนทั้งวันอ่ะห้าบาทวนให้ครบ
นอน
ไม่เพราะว่า
ทุกห้อง แอร์เย็น
ฟังก์ชันข้างในนั้นอ่ะมันมีแบบเยอะมาก
สะอาดด้วย
หกวันเข้าเจ็ดวันเข้า
ใช่คือหรูมากแบบถ่าย story แบบซื้อชักโครกมาใหม่วันละชักโครกชักโครก
อ๋อแล้วก็ผมชอบนี่มากเลยกระจกอ่ะคือกระจกของเขาเขามีไฟใช่ไหมแล้วสามารถ
ไล่ฝ้าได้ด้วย
แล้วแต่งหน้าได้นะ
ใช่
เพราะว่าแบบเหมือนกับว่าสมมติเวลาผู้หญิง
ไม่วอกแน่นอน
ไม่วอก
สำหรับสิทธิพิเศษสำหรับคนดูคลิปนี้
อ่า
add
LINE add
LINE add นะครับ at COTTO bathroom shop
อ่า
คือสิบโค้ด
สิบสิบ
COTTO X Starwin
ใช่
ฟรีติดติด
ค่าติดตั้งราคาส่วนลดพิเศษ
ส่วนลดอีก
เออ
top up
คือบอกเลยว่าสุดสุดมาก
แต่ก่อนจบเลยอยากรู้ใครเลือกชุด ใครไอชุดเนี้ย
ชุดนี้น่าจะอยู่
แฟชั่นมึงยังไงวะเนี่ย
นี่ไงยิ้มยิ้มอยู่ข้างหลังอ่ะ
มึงเนี่ยไหมโอ้โห
น่ารักด้วยเดี๋ยวดูดิ
ไม่แล้วประเด็นเลยดูผมเลือกให้เพื่อนดูชุดนี้
ไอ้มีต่างหูด้วย
กูบอกแล้วว่ามึงอ่ะให้จัดหนักๆเลยกูบอกแล้วมันไม่มี
เมตตาไงเมตตาเป็นไงล่ะ
กูบอกแล้ว
ครับก็แต่ว่ายังไม่จบเราจะเป่ายิงฉุบ
ใครไปเดินกับ
แพ้เดินรอบตลาด
โอเคเป่ายิงฉุบ
ฆ่าฉันฆ่าฉันให้ตายดีกว่า
เอ้ เอ้โอ้ทำแลบเดินรอบตลาดนะฮะ
ใจเย็นใจเย็น
เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ
เฮ้ยขอขอโกโปรครับโกโปร
โกโปรไม่ได้โกโปร
อย่าลืมนะ COTTO Health and Clean Plus
อยากมาลองมาลองได้ที่ JJ GREEN สอง ถ้าอยากมาลองของก่อนผมบอกเลยว่าสุด
feel ญี่ปุ่นอย่างงี้ป่ะญี่ปุ่น
feel
ผมว่าสะอาดที่สุดตอนที่เขาเข้ามาแล้ว
ใช่
และที่สำคัญกระบวนการนี้คือแทบไม่มีการสัมผัสเลยนะ
อ่า
ทุกอย่างแบบโอ้โหดีมาก
มันจะแทบไม่ต้อง
ไม่ต้องสัมผัสเลย
เฮ้ยถือว่าถือถือได้
มันเป็น time-lapse
เชิว
ผมจะให้ดูว่าเวลาที่เราเดินผ่านนะคนก็จะหันบิดหัวตะมองตามเราไม่เชื่อให้ดู
ไอ้จุงนี่โคตรแย่
ไม่ญี่ปุ่นไม่รู้จักไงอันนี้เขารู้จักเกากัน
ไม่ของเราไม่เท่าไหร่บู จุงเนี่ยเนี่ยหนักเลย
โอเคชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ครับถ้าไม่ชอบกด dislike ฮะเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย